หยอกกัน เอากินข้าวกินข้าว ข้าวเหนียว โอ้ย <laughs> จกคำใหญ่พูดแล้ววะ <laughs> คำน้อยๆก็ได้ดอก <laughs> ฮ้อน โอ้ย อยากแห้ง เอาลวกปากเด้อเท่านี้ปากไผปากมัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยอยาก <laughs> อยากอยาก <laughs> เอาเอา ฮ้อนบ่เท่านี้ บ้านแม่ไผ่ต้องขอกินข้าวนะคะ โอ้ยคนถอดนี่อย่างนอกคือหอมแท้ ไปกินข้าว ไปกินข้าวก็ไปกินอยู่บ้านเฮาพุ่นตัวเนาะ ตื่นสวยก็บ่ได้กินแล้ว เอาเอา <laughs> ตัวน้อยๆก็เฮาดี <laughs> ตัวเล็กๆ แต่เสียงดีมากเลย ย่านบ่ละตัง ฮะ ถ้าพี่ปายไม่มาก็ติดมีตังนะคะ วนกันอยู่ สงสัยจะหาเพื่อน ไปไปไป งวกแนมยังแต่เขาเถอะ ไป
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อย่าเลย ลงเอง
ไปไป เดี๋ยวก็ถึงวัดแล้ว แดดส่องค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นเร็วแท้น้อมื้อนี้ เมื่อวานขณะนี้ <laughs> แม่ไข่ไปปลูกหญ้าอยู่กับพ่ออู๊ดอยู่สวนนะคะ ก็เลยบ่ได้เป็นเด็กวัด ถ้าว่างก็จะมา เมื่อใดบ่ได้ว่างก็บ่ได้มาเด้อค่ะเด้อเป็นเด็กวัด เพราะว่าตอนนี้ก็ปลูกหญ้าบ่ทันแล้วเนาะค่ะ จับข้อไว้จับเชือกไว้ก่อน ให้รถเพิ่นไปก่อน ไป <laughs> ย่านแล่นหนีแล้วมีตัง จากย่านยัง ฮะ ดอกอีหยังเนาะเขาเอิ้นดอกอีหยัง ดอกสีม่วง ดอกอีหยังดอกแม่กะหลงซื้อ ให้เขากินได้ตัวเขาไปเฮ็ดน้ำอันนั้นได้
เอาตัวหนังมันเนาะ
อืม เขาไปขันแล้วน้ำ
เอาหนังเฮ็ดแป้ง สี
เออเฮ็ดสี
เออมาลงทุนกัน
<laughs> โบยหนีตัวบ่กล้ามาย่าน เอองัวเขาเด้อนั่น ไปยืนถ่ายอยู่ในงัวแล้วมีตัง มีตังมารออยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ย นี่ตัวเพิ่นว่างัวเป็นโรค ก็บ่เคยเห็น โอ้ เป็นตาย้านเนาะ
ตังก็บ่เคยเห็น
แดดแรง
ใช่ มันหลุดเข้าไปอยู่ในหูแมวน่ะ
เอาถิ่มว่า มันจะเปื้อนเสื้อนั่นไหม
จะไปเห็ดแมวดิ
โอ้ เพิ่นดอกอัญชัน ดอกสิ เมื่อวานนะคะ มาวันเกิดของพี่บ่อพลอยเนาะ สาวอุ้มกินจนพุงกางไปเลย รถสิขวมเลย แดดออกอีกแล้วฮ้อนเอา สงสัยเห็ดออกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งออกแล้ว
อืม
อยากกินเห็ดเพาะเนาะ ป่นเห็ดเพาะคือสิแซ่บ เห็ดนี่หยัง <laughs> หลวงตาบอกว่าเห็ดเริ่มออกแล้ว บ่แม่น เออเห็ดปวก แม่นบ่ แม่นอีหลีตัว แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นเห็ดปวกบ่จังสีดอก เห็ดปวกมันต้องแข็ง เห็ดปวกต้องแข็ง จาก วันนี้ไฟดับ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็ดับบ่ทันถึงเวลา
เดี๋ยวมา
ชาร์จแบตไว้หลายๆ
เดี๋ยวมา
บ่หูคือกัน ไปเอาแล้วนะคะ กล้วย ที่บ้าน พี่บัวก็ไปเอาแล้วนะคะ เมื่อวาน พอดีไปส่งกล้วยให้พี่บุญชูก็เลยไปเอานะคะ เมื่อวาน เอามาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะไป กินหญ้าบ้านน้องดาว สิหอมาฝากแม่น้ำ <laughs> ถ้าได้ก็สิหอมาฝากแม่น้ำสาวอุ้ม สาวอุ้มคิดถึงแม่นะคะ ต้องห่อมาให้แม่กินด้วย
เขา
โอ้ยอยากกินเขา <laughs> อยากกินเขา <laughs> อาจารย์ยังไม่ทันได้ฉันเลย <laughs> น้องป้าอยากแล้ว <laughs> อยากกินข้าวอยากกินข้าวอยู่ อาจารย์บ่ทันได้ฉันเลย พี่ป้ายอยากแล้ว
เอากล้วยวะนาย
กล้วยกินอะไรไว้ เดี๋ยวมื้อหลังแม่สิซื้อเนื้อมาตากแดดไว้ถ้าทอดให้กินยามเช้า ไปโรงเรียน หิวข้าวแล้วนะคะน้องปาย อยากกินข้าวอยากกินข้าวอยู่ โอ้ย พระอาจารย์ยังบ่ทันได้ฉันข้าวเลย เด็กวัดอยากแล้ว โอ้ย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  ตำรวจเพิ่นได้นั่น จุงมาพี่จุงมาพี่ละสิตำรวจเพิ่น เอามาพี่ เดี๋ยวพ่อเอากับข้าวลงก่อน โอ้ยอยากกินข้าวอยากกินข้าวอยู่ ตื่นสวยยังสั่นละ แม่ว่าตื่นเช้าๆ เฮ็ดแล้วแล้ว รถเพิ่น อย่าถอยไปเด้อนั่นตำรถเพิ่นเด้อนั่น กำแพงเพิ่นสิแตกหลายเนี่ยบอก ไป จอดรถไว้ก่อนเป็นหยัง นั่นนั่น เอาพี่ป้ายก็กราบน้ำกราบลงเออ กราบลง
ครับ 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 ครับ
ไปตังตังมามามา ตังตังเร็ว ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ กซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็ไว้สำนิทก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ ไหนทางด้านนู้นก็เป็นเด็กวัดเหมือนกันเหรอ
อันนี้ไล่ดอกๆนั่นเด้อ ที่อะไร ฮะ ทองคำอีดอกคำ
เดี๋ยวแม่ค่ายก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วอุ้ม อุ้มค่ะเร็ว
ยัง ไปแล้ว
จ้า <laughs>